สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะหน่วยล่างนะคะเทียบชน3สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะหน่วยล่างนะคะแบบ7ตัวนะคะเทียบชน3สูตรนะคะที่สมาชิกขอนะคะสูตรที่1นะคะเป็นสูตรเก่านะคะสถิตินะคะทั้งหมด64งวด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่8 1 2 3 4 6 7นะคะผลรางวัลออกมาที่46นะคะหลักหน่วยนะคะก็คือ6สูตรนะคะเราจะใช้นะคะหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ6บวก6เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1นำ1มาบวกกับ3เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะคะหน่วยล่างในสูตรที่1นะคะ1 4 5 6 7 9 0สูตรที่2นะคะสถิตินะคะ65งวดสูตรนี้นะคะลงมา3งวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาเด่นที่9 1 2 3 4 6 7ผลรางวัลออกมาที่4 6นะคะ เข้ามาที่6สูตรนะคะเราจะใช้ หลักหมื่นหลักพันร้อยบนหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1เราจะได้นะคะหน่วยล่างในสูตรที่2นะคะ3 5 6 7 8 0 1 สูตรที่3นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะสถิติ66งวด เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก1 9 1 2 3 4 5 6 9นะคะ เข้ามานะคะที่9งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่4 5 6 7 8 9 2นะคะผลออกมาที่4 6นะคะเข้ามานะคะที่6สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนหลักพันหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 4ครั้งและบวกข้างที่1 3บวก0เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1นะคะเท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3อันนี้น่าจะเกินมาตัวหนึ่งนะคะ5 6 7 8 9 0 3ครบแล้วนะคะทั้ง3สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ1มี2สูตรนะคะ4 5 6 7 9มี2สูตรนะคะแล้วก็0เราได้ตัวชนนะคะ4ตัวนะคะ5 6นะคะแล้วก็7 0 5 6 7 0นะคะ5 6 7 0นะคะ มันมีถึง4ตัวนะคะเดี๋ยวจะ ดูจากเลขดับให้กับสมาชิกนะคะ5 6 7 0เพื่อให้สมาชิกนะคะใช้ประกอบการตัดสินใจนะคะ เรามามองจาก5ก่อนนะคะ5เนี่ยไม่ติดดับหน่วยล่างนะคะ6 6ไม่ติดดับหน่วยล่างนะคะ7นะคะ7ก็ไม่ติดดับหน่วยล่างนะคะ0 0ก็ไม่ติดดับหน่วยล่างนะคะฉะนั้นไม่สามารถตัดอะไรได้เลยนะคะ5 6 7 0นะคะไม่ติดดับทั้ง4ตัวเลยนะคะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเลือกเอานะคะสำหรับหลักหน่วยล่างนะคะแบบ7ตัวเทียบชนนะคะ3 0นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ